สวัสดีค่ะ พบกับเอื้องอีกแล้วนะคะ ดิฉันที่ปรึกษาด้านการขายนางสาวธิการอดจำปานะคะ หรือเรียกเซลเอื้องก็ได้สำหรับวันนี้นะคะ เอื้องจะมาแนะนำรถรุ่น Vios นะคะ ตัวนี้มาดูกันว่ามีกี่แบบกี่รุ่นนะคะสำหรับ Vios ตัวนี้ของเรานะคะ มีทั้งหมด 3 เกรดรุ่นด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ตัว Entry Mid แล้วก็ High สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัว Entry ซึ่งเราจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ค่ะและสำหรับรุ่นที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นรุ่น Vios Entry สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นซึ่งราคาเบาๆเลยนะคะ คุณลูกค้าซึ่งมากับไฟหน้า multi-reflector และหลอดไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะคะ มาพร้อมกระจังหน้านะคะ สีเดียวกับตัวรถดูโดดเด่น และก็โฉบเฉี่ยวสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1,500 ซีซีแบบ Dual VVTi DOS นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 108 แรงม้านะคะ คุณลูกค้าสามารถเติมน้ำมันเบนซิน และยังรองรับ E85 ได้ด้วยค่ะสำหรับภายในรถ Vios ตัวนี้ของเรานะคะ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะคะ เป็นระบบ CVFI 7 สปีดด้วยกันนะคะ เพื่อให้ลูกค้าขับสนุกและก็นิ่มนวลนะคะ แล้วยังมีเกียร์ M นะคะ ที่สามารถขับสนุกเหมือนเกียร์ธรรมดาเลย เพิ่มความนะคะภายในเรายังมีเบาะผ้านะคะ เป็นกำมะหยี่สีดำสลับสีน้ำตาลนะคะ เพื่อความสะดวกสบายและนั่งสบายค่ะ ไม่ร้อนมากด้วยนะคะ คุณลูกค้าน่าใช้มากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เอื้องมีแคมเปญดีๆมาฝากคุณลูกค้าค่ะสำหรับ Vios ตัว Entry ของเรานะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 3,990 บาท หรือจะผ่อนเพียง 6,900 บาทนะคะ นานถึง 84 เดือนด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังมีข่าวดีนะคะสำหรับลูกค้าเก่าของเราไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำข้าราชการไม่ต้องใช้คนค้ำเจ้าบ้านก็ไม่ต้องใช้คนค้ำเหมือนกันค่ะ แล้วลูกค้าต่างค่ายที่ครอบครองรถเกิน 3 ปี ก็ไม่ต้องใช้คนค้ำเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ฝากลูกค้ากดติดตามทางเพจโตโยต้าลินกิกของเรานะคะ แล้วมาดูกันว่าเราจะมาแนะนำรถรุ่นไหนให้ลูกค้าทราบต่อไปนะคะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ